นี่เห็นไหม มันจะได้องศาประมาณนี้นะครับ เนี่ย ปลูกมะนาวสูตรนี้ต้นโตเร็วมากๆนะครับเพราะว่า รากเขาเป็นอิสระเนาะรดน้ำไม่ต้องเยอะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเราเนาะเพื่อนๆถามมาว่าผมปลูกมะนาวลงในกระถาง อย่างไรให้มีลูกเนี่ยแค่นี้เองเนาะต้นไม่ได้ใหญ่นะมะนาวต้นนี้อยู่กับผมมาห้าเดือนนะครับมีลูกติดลูกติดดอกอยู่เรื่อยๆนะ อันนี้ปล่อยก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งย้ายน้องออกมายังเพิ่งกำลังทำ สวนใหม่นะครับ จัดแต่งสวนใหม่ยังไม่เรียบร้อยก็เลยย้ายน้องมากองไว้นี่ก่อน อาจจะยังเห็นภาพไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ วันนี้จะปลูกมะนาวลงในเข่งให้เพื่อนได้ดูกัน มะนาวชุดนี้เป็นมะนาวที่ได้จากการเสียบ ชำชำกิ่งเนาะ ไม่ใช่มะนาวซื้อมาจากอย่างใดเนาะ ทำการชำเองนะครับ ถ้าอยากรู้วิธีการชำก็คอมเมนต์บอกผมได้นะง่ายๆนะครับ มามาดูกันว่าผมปลูกมะนาวลงในเข่งอย่างไรให้มีลูกเร็วที่สุดไปไปดูอันดับแรกผมจะทำการเตรียมดิน ดินก็เป็นดินธรรมดานะครับดินไม่มีแร่ธาตุอะไร จะทำการรองพื้นด้วยดินดินร่วนธรรมดา จะเป็นดินประเภทไหนก็ได้ รองก้นหลุมไม่รองก้นกระถางก่อนนะ ใช้เป็นดินนะครับผมเคยลองใช้เป็นเศษใบไม้แล้วสรุปคือ รากแทงไม่ได้นะครับรากตันรากขด ทีนี้มะนาวมันก็จะไม่โตเนาะมาต่อไปก็ทำการแกะดู มาดูกันว่ารากเขาจะมีความสมบูรณ์มากขนาดไหน อันนี้เป็นมะนาวที่ผมทำการ เสียบกิ่งไว้เฉยเสียบเอาเอากิ่งมาเสียบในขวดน้ำไว้เฉยๆนะ ไม่ได้มีขั้นตอนไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เสียบทำการเสียบ เสียบทิ้งไว้เฉยเสียบไว้เอาวางไว้ในร่ม ใต้ร่มไม้เฉยนะครับ ดู ระยะเวลาประมาณสามเดือนนะครับ สังเกตดูราก สมบูรณ์ รากสมบูรณ์มาก เนาะมาขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนใช้ตัวนี้ ลูกมะพร้าวเนาะ เราจะนำลูกมะพร้าวมาวางก่อนอันดับแรก วางนี่เลย ต่อไปเราจะนำต้นมะนาวของเรา มาวางบนลูกมะพร้าวอย่างนี้นะ แต่สำคัญคือต้อง ต้องดูระดับของเข่ง เองให้ดู เห็นไหม มะนาวมันยังสูงอยู่ใช่ไหม มะพร้าวเราก็สูงปกติแล้ว ถ้าอย่างนั้นทำประการนอนอย่างนี้ นี่ จะได้ขนาดพอดีนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมยกให้ดูข้างบนดีกว่าจะได้เห็น องศาที่เพื่อนๆจะได้เห็นเนาะ มาดูกันใกล้ๆนี่เห็นไหม มันจะได้องศาประมาณนี้นะครับ วางไว้อย่างนี้เลยเนาะต่อไปก็นำดินที่เราผสมเสร็จแล้ว ผมก็ใช้เป็นดินของผมนี่แหละ ดินที่กั้นได้จากการผสมจาก ใบก้ามปูนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย เนี่ย กลบกลบลงไปเลย แล้วรากเขาจะเดินเร็วมาก ใครอยากรู้วิธีการหมักดินวิธีการผสมดินปลูกแบบผมก็ ถามกันเข้ามาได้นะครับ สูตรนี้มะนาวโตเร็วมาก เห็นไหม เสร็จแล้ว <laughs> ง่ายไหม ผมปลูกมะนาวดู ไม่ได้ยากเลยนะเนี่ย เสร็จละ ปลูกมะนาวสูตรนี้ต้นโตเร็วมากๆนะครับเพราะว่า รากเขาเป็นอิสระเนาะ รากเขาเป็นอิสระทีนี้เวลาเจอดินหมักแบบนี้ไป รากก็จะวิ่งแบบสบายๆเลยนะครับ ต่อไปทำการรดน้ำนะครับ มันอาจจะมืดๆนิดนึงนะเพราะว่าเหมือนฝนจะตกเลย เนี่ยน้ำก็ไม่ต้องเยอะนะ รดน้ำไม่ต้องเยอะ นี่เท่านี้พอผมก็จะวางต้นมะนาวชุดนี้วางไว้ข้างหน้าสวนนี่แหละ วางไว้ตรงทางเข้าเนาะเผื่อเพื่อนๆ คนที่ติดตามผมมาตลอดจะได้เห็นผ่านหูผ่านตาอย่างเงี้ย แล้วก็จะมาดู วิวัฒนาการกันว่ามันจะโตเร็วเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่านะครับตอนนี้กำลังจัดสวนใหม่อยู่นะ อาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับแต่ก็รอดูกันไปเรื่อย โอ้ยเหนื่อย จะพยายามนำความรู้ที่ ทำการทดลองทำเกษตรต่างๆในรูปแบบต่างๆพยายามนำมาบอกให้เพื่อนได้ฟังนะครับ ต่อไปจะทำการเร่งดอกมะนาวเนาะ เร่งการติดดอกเดี๋ยวมารอดูกันว่ามะนาวกระถางนี้ถ้าเร่งการติดดอกมันจะติดดอกให้จริงเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่าเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้เพื่อนเกษตรของเรานะครับเพื่อใครสนใจกับวิธีการปลูกมะนาวเนาะ อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายขอบคุณทุกการกดติดตามครับสวัสดีครับ